ทุกคนแป้งก็นึกว่าดูผิดดู ว้าย ดอก เห็ด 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 เดี๋ยวมุดไปเอากับอันนี้ก่อน เดี๋ยวมุดไปเอาอันนี้ก่อน เนี่ย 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 เนี่ยทุกคน อุ้ย อุ้ย ตายแล้ว คุณพระ ดู ว้าย สวยมาก ทุกคน โอ้ เป็นดอกไม้อยู่เลย เนี่ยหนู สวยมาก เยอะมาก ลูกจ๋า โอ้ย ดูขาลูก ขาลูก เนี่ย อันที่ดึงออกมาเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย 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 ใครจะเชื่อ ว้าว โอ้ herregud ปานดอกไม้ทุกคนเอ้ย อุ๊ย คุณพระสวยมาก ขาแบบ อื้อหือ ขาแม่ ต้องดู ป่ะ ตัดขาเลย ว้าย เหยียบ ว้าย ว้าย เหยียบ เฮ้ย ว้าย เฮ้ย อยากตีขาตัวเองจังเลย ป๊าด อีพ่ออีแม่เอ๋ย สะเพร่า สะเพร่า ไม่ใช่เรามองไม่เห็น ตะกร้าไปไว้ตรงไหนด้วย ตะกร้าอยู่ข้างหลังหมุนไม่ได้นะ เพราะว่าเอาเข่าหนีบ เดี๋ยวค่อยเก็บใส่ตะกร้าก็ได้ วางกองคนนี้ก่อน เจอเหรอป่ะ แม่ก็เก็บตรงนั้น ใช่แม่เหยียบไปแล้วเหรอ ฮะ ผ่านเฉยคุณพระดีแล้ว แมงเนี่ยทุกคน ตัวอะไรอะ กัดเจ็บไหมเนี่ย ป่ะทุกคนเอ่ย สวยมาก โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะ ลุงป้าน้าอา FC ทั่วโลกค่ะ ตอนนี้แป้งก็เลิกงานมาจากยอตบอยก็มาถึงเยินเชอปิงก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ เกือบ 5 โมงเย็นมึงก็ใช้เวลาเดินทางก็ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็นี่ค่ะ มาเลยก็หมานเลยนะคะ มาช่วยแม่แป้งเก็บเห็ดหน่อยค่ะ ป่าอย่างนี้แหละจ้ะ ตามมาเลยจ้ะ คือบอกว่าเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวเจอเลย เจอเลยจ้า ไม่รู้จะทำยังไงดี ทุกคนเอ๋ย เลิกงานอยู่ยอตบอย แล้วก็เลิกงานก็มาเยินเชอปิงต่อเลยค่ะทุกคนเอ๋ย เยินเชอปิงก็ขับมา 2 ชั่วโมงนะ เพราะวันพรุ่งนี้วันพุธใช่ไหม วันหยุด แป้งก็จะอยู่เก็บบลูเบอร์รี่ก่อน กลับวันพฤหัส โอ้ย กลับวันพุธ ทำงานต่อวันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ว่าง มาเก็บเห็ดต่อ ทำไปค่ะ มีแรงก็ทำไปนิดๆหน่อยๆ แป้งก็ไม่ได้แบบทำเร็วเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ก็ค่อยเก็บไป เห็นไหม คนหมาน ย่างเข้ามาปุ๊บก็พ้อเลยจ้า เดี๋ยวเข้าไปนะ เอากระยา นี่จ้ะ อ่ะ ไป เธอไปเอากระยา ดูเขาแอบอยู่นะ ดูดิ อันนี้ลูกสาวมาด้วยนะ ลูกมาด้วย ขามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ที่ว่าทำไมตัดเยอะ เนี่ยขาเป็นอย่างนี้เลย เป็นน้ำเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ไป เนี่ยคิดแล้วป่าตรงนี้มันน่ามีจังเลย ไม่มีจริงๆด้วย อุ้ยหนาวแท้ อุ้ยอากาศเย็น อากาศหนาวจังเลย ลมวุยวุย ฝนตกนะเนี่ย ตอนนี้ครึ้มแดดครึ้มฝน อากาศเปลี่ยนแปลงมาก วันนี้ทำงานเปียกทั้งวันค่ะทุกคนเอ้ย แล้ววันนี้วิ่งยาทั้งวันเลยค่ะทุกคน วิ่งยาทั้งสายงานนะคะ คือวิ่งยาก็คือให้ยานะคะ ทั้งอินซูลินทั้งยาธรรมดาน่ะ ยาอินซูลินคืออะไร หลายๆคนก็คงรู้ อินซูลินก็คือพวกที่ให้พวกเป็นโรคเบาหวานนะคะ ไปฉีดยาเบาหวานให้คนอื่น ให้คนป่วย ตัดจนพรุน ตัดจนมุ่นแล้ว ตัดต้นไม้คัก ตัดต้นไม้เนี่ย ไปพี่น้อง ขอบคุณ คลิปนี้ขอบคุณพี่วันนะคะ มาดามบ้านนาสวีเดน ซัพพอร์ตตลอดเลย ขอบคุณมากๆ ค่ะ เห็นแกซัพพอร์ตน้องๆ ซัพพอร์ตหลายๆ ช่องอยู่นะ ช่องแกก็ดังอยู่นะ แต่แกก็ซัพพอร์ตอยู่เยอะนะ แกมาชอบคอมเมนต์ให้กำลังใจแป้งตลอด โอ้โห คนจะหมาน อะไรนี่ <laughs> คือเข้ามาปุ๊บก็เจอปั๊บเนี่ย คนอะไร ข้างทางก็หมานได้เนาะ เห็นไหม เห็ดมันเปียก มันค่อนข้าง ฝนตกมืดครึ้มนะคะทุกคน รีบเอา อยู่กับหญ้าอย่างเงี้ยเห็นไหม ไม่เป็นไรค่ะ รีบเอาไปทำสวยที่บ้านเอา เสียเวลาเรา เดี๋ยวมันจะไม่ทันฟ้าทันฝนเนาะ เก็บไปตามสถานการณ์ละพี่น้องเอ้ย หันมาทางนี้ ไป ไปอีก อุ้ย มาทางนี้อีกทุกคนเอ้ย เนี่ย มาถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย ตั้งกล้องยากเด้อพี่น้อง โอ้ หนาวแท้ ลมแฮง ลมพัดวือวือ โอ้ย ลื่น เนี่ย โอ้ย มางวดนี้เสียบลงดินได้แล้วทุกคนเอ๋ย ดินชุ่มชื้นแล้ว ดินอ่อนแล้ว ว้าย ทุกคน ว้าย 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 ลุงไปทางไหนเนี่ย ทุกคน ดู ดูแล้วดูตามหญ้านะ ทุกคนเอ้ย ไว้แล้วก็เก็บค่ะ ใส่ละมีด เห็ดขึ้นเร็วมาก 2-3 วันแค่นั้นแหละ แตกสวดๆ เลย ดูดิ คือเขารอแค่ฝนนะทุกคน ดูดิ ไป ไปอีก เนี่ย ไปค้นเอากะหญ้าปะ อันที่เก็บเมื่อกี้นะคะ มาตัดขานำกันพี่น้องเอ๋ย งามกระโดด ออกมาตั้งแต่บ่าย 3 เนาะ ขับรถ 2 ชั่วโมงเนาะ ถึงสายแล้ว รีบเก็บ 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 โอ้โห ทุกคนเอ๋ย ยิ่งแหวกยิ่งเจอ สวยมาก ลมแตกวือวือ แกระแกร่งแล้ว อันนี้เก็บ โอ้ย ลมแฮง มีอีกไหม เดินหาดูค่ะทุกคน อยากได้เห็ด เฮาก็ต้องเข้าป่าเห็ดค่ะ เข้าไปลึกจักหน่อยเนี่ย อื้อหือ พี่น้องจ๋า เบิ่ง เห็ดข่อย ไป ไปอีก ตรงนี้ดินแข็งนะ เสียบไม่ได้ เดี๋ยวเอาไปกองกันก่อน โอ้ย หาเห็ดจริงๆ ด้วย ฉันผู้มากับดวง หมานคักหมานแน่ ลมอย่างหนักเลยทุกคนเอ้ย ทั้งสองจิตสองใจ ทั้งอยากเก็บแบบนั่งตัดขา แต่ว่ามันลมแรงมากเลยทุกคน เราอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย รีบเก็บก่อน แม่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่แม่รีบเก็บก่อน แม่กลัว โอ้ย ขาดลง เก็บออกมาตัดขาก่อนทุกคนเอ้ย ตรงนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้ โอ้โห ดอกดูทุกคน คลานไปเลยจ้ะ นู้นไปอีกนู่น คนเอ้ยพี่น้องไป เยียบเยียบ โอ้ย ทุกคน ทุกคน ดูนี่ ดูนี่ เห็นอีกแล้ว ทุกคนเอ้ย นี่ เดี๋ยวมันอยู่รก เดี๋ยวเอาออกมาก่อน คือมันอยู่รกมาก นั่นน่ะ มัวแต่บอกลูกบอกผัวดูดีๆ เด้อ ของย่างเหยียบซ้ำ สมน้ำหน้า บอกแต่เขาอีเหนาเป็นเองว่าซั่น ของแท้ อ้าว อุ้ย ทุกคน ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ย ว้าวมาก เขาบอกเลย อุ้ย ดู ว้าย อยู่ในโพรง คืออยู่เป็นตาย้านแท้ เล็กๆ กำลังขึ้นเต็ม ว้าย เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มอาญะอยู่ หมากแดงๆ นะพี่น้อง แตกสวดๆ ไปหั่นน่ะ โอ้ย ทุกคนเอ้ย ป่าหมากแดงๆ หมากแดงๆ อุ้ย ป่าหมากแดงๆ จ้า โอ้ ทุกคนดูดิ เก็บ เก็บค่ะ ว้าว คนขาดูดิ ดูนะ เห็นดอกเดียว เดี๋ยวจะให้ดู อุ้ย อะไรวะ เห็นดอกเดียว มันก็จะพอหลายๆ อย่างเงี้ย เฮ็ดจั่งใดดีล่ะข่อย คือมาเอายากแท้ จกก่อนนะพี่น้อง นู่นค่ะทุกคน แป๊บหนึ่งเกือบครึ่งตะกร้าแล้วทุกคน ได้เยอะแล้ว ไป ไปอีกค่ะทุกคน ตามมาเลย